ไอ้ยังว่าคุยกันก่อน
บ่ รถสวยๆก็ต้องถ่าย เอาเสียงกันหวานเอาเสียงกันหวาน เสียงกันหวานเสียงกันหวาน เสียงหวานเสียงหวาน
อย่าบัวเบิ้ลวะ เบิ้ลตัดวะ เฮ้ย
เฮ้ย สุดยอดสุดยอด
แรง
มันได้แค่นี้นี่
แรง คนแรงๆยังมา
เออ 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 วนกระจาย ทำอะไรตั้ง2 นาทีเด้อ โอ้โหสุดๆเลยครับ อีซู อันนี้มันตัวไหนนี่ ฮะ
ถ่ายคลิปเล่นบนหลุดจังหมด
เอาบอลลูก็ต้องสอบถามตัว จัดจานครับได้เที่ยววันนี้ ได้เที่ยว
7 8
ไอ้ยาหยิบ7 8เที่ยวแล้ววันนี้ เที่ยวเท่าไหร่เสียตี
ร้อย
รถน่ะ ไอ้โคเหรอ
โคร้อย
เที่ยว200นี่ เอา มาใหญ่มาแล้วครับ นำทีมครับ ไปแป้งเด้อไปแป้งเด้อ ทีมงานอะไรนี่ ทีมงานเลีย
เสียชูเสียชู
เอ๊ะ เอ้าทำไมใส่เสียนี่มาใส่แล้ว
อุ้ยขยัน
โอ้ย เอาดีเอาดี สอสำรวยนะครับ
ขยันเนี่ยคน ขาหลาย
โอ้ยพี่ใหญ่ด้วยนี่ ข่าวไปไหนด้วยนี่
ไปผมอ่ะ มันไม่แจ้งลงผักแล้ว
วันนี้เจอตะปูครับ เสียตี ไม่คุ้มเลยวันนี้บอกว่าไม่คุ้มครับเสียเวลาชิบหายเลยกับตะปู
ไปตลาด ไปแจ้ง